ไหนครับ ยืนนะ ครับว่าเดี๋ยว เราไปเที่ยวกัน แล้วเดี๋ยวเราจะลงเรือ นะก็มีทีมงานหลายๆคนนะครับ ดูแล้วมีผู้หญิงคนเดียวอยากไปด้วย นะครับอยากไปดูบรรยากาศ นะอันนี้พี่ก็มาไกล นะครับ มาไกลมาจาก สมุทรอะไรนะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครแล้วก็มีทีมงานพลขับ นะครับเป็นเพื่อนที่อยู่ที่นี่แหละเป็นพลขับ อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆไป ผมเลยครับ โอเค ป่าไม้ ต้นยูคาลิปตัสที่ปลูกตอน ที่น้ำยังไม่ท่วมเป็นเกาะ ตอนที่ปลูกยังไม่ท่วมครับ ใช่ นี่เป็นคลิปนั่งเรือชมเขื่อนอีกรอบหนึ่ง บ้านโนนยาว นะครับทางลง ถนนนะครับหน้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับทางลงเขาขาด นะครับช่องเขาขาด นะครับ นี่คือหน้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน จอดในห้อง นี่คือแหล่งท่องเที่ยวหาดโนนยาวนะครับอยู่หน้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับช่องเขาขาด นะครับจะตรงพอดีเลย เดี๋ยวขึ้นไปเที่ยวกันไปกินข้าวก่อน
โอ้ยบ่แปลแคมมันกลางเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวจังยางหาเอา
ใครๆก็มาเที่ยวเราใครๆนั่งรถมาเรานั่งเรือมาครับไปถึงแล้ว นั่งเรือมาถึง หาดโนนยาว <laughs> ไม่ได้คิดว่าจะมานั่งกินข้าวหิวข้าวก่อน นั่งกินข้าวก่อนนะครับมานั่งกินข้าว ถึงเกือบจะถึงหน้าเขื่อนแล้วครับ อีกนิดเดียว นะครับสาวๆเต็มเลยบรรยากาศมันน่าเล่นน้ำ ดูนี่ นะครับบรรยากาศน่าเล่นน้ำมากเลย นะครับแนะนำให้มาได้เลยครับช่วงนี้ ไม่แพงอาหารไม่แพงครับ อาหารไม่แพง อยู่ในราคาพอดี หาดโนนยาวครับ หน้าเขื่อนอุบลรัตน์ เกือบไม่ใช่เกือบหน้าเขื่อน บริเวณหน้าเขื่อน เรือทีมงานมาแล้ว อ่ะขึ้นมาเลย ขึ้นมาขึ้นมา มานั่งพักที่หาดโนนยาวก่อนนะครับ หาอะไรกินก่อนหิวข้าว นะครับเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไม่มีแรง ไม่มีแรงครับ เดี๋ยวไม่มีแรงนะครับ ครับก็มาถึงหาดโนนยาวแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ขี่เรือเล่นรอบๆนิดนึงแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวทานข้าวก่อนมากับทีมงานทั้งหมด3ชีวิตด้วยกัน
คนที่หนึ่ง <laughs> คนที่สอง
ทีมงาน3ชีวิต นั่งกินข้าวก่อน
แล้วก็คนที่สามสี่ห้าเอาไม่ใช่
อันนั้นคนอื่นเขาครับ
<laughs>
นะบรรยากาศน่าท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวที่หาดโนนยาวได้เลยนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงหน้าเขื่อนแล้วครับเขื่อนอุบลรัตน์ ครับก็มากินที่หาดโนนยาวกับทีมงานนะครับ <laughs> กินส้มตำ นั่งเรือมาเหนื่อยๆครับมานิดนึงนะครับ ก็
อยู่วัดไม่มีเวลากิน
ไม่มีเวลากินครับไปทำบุญเสร็จก็มานี่เลย มากินกับทีมงาน พักผ่อนก่อนไม่มีแอลกอฮอล์ โอเคครับผม